สวัสดีครับ ผมจะมาสร้างคลิปเรียวเล่นคลิปเรียว ให้ดูหน้าตามันสวยขึ้น ให้ดูหน้าตาของคลิปเรียวสวยขึ้นนะครับ ผม ก็เริ่มเข้ามาที่เรียวนะครับ ผมมาที่ Facebook เรียวครับ ผมก็ใส่ภาพ ใส่ภาพ ใส่ภาพ ใส่เป็นหน้าผมก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็มาแก้ไข แล้วก็มาตั้งระยะเวลา ของภาพ ผมจะให้ภาพมันแสดง ที่หน้าจอแค่5 วินาทีครับประมาณ5 นาทีดีกว่าเราเอาเพิ่มรูป แกลเลอรี่ เอาภาพยันข้างหลังผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ ให้มันขึ้นเหลืองๆก่อนนะครับกดให้มันขึ้นเหลืองๆแล้วก็มาลดเวลา ผมจะให้เปิดดูแค่ประมาณ5 วินาทีครับ5 วิครับขึ้นแล้วก็ เราจะเพิ่ม เป็น วิดีโอ ครับ เพิ่มเป็นวิดีโอก็ เพิ่มวิดีโอใส่ครับ อ๋อไมโครโฟนมัน แอปนี้มันไมโครโฟนมันซับมันลงไม่ได้ ลองดูก่อนครับ แอปจะถูกปิดเสียงเหรอเราดูว่ามันถูกปิดเสียงหรือเปล่าครับ ครับอันนี้ก็ แล้วก็มาแต่งหน้าเรียวครับผม แต่งแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็มาแต่งหน้าเรียวนะครับ แต่งหน้าเรียวที่เข้าเสียงเพลงเดี๋ยวค่อย เสียงเพลงเดี๋ยวค่อยเอาทีหลังนะครับผมเดี๋ยวมาเอาข้อความครับเราพิมพ์ข้อความเราเอาที่ ถ้าเราพิมพ์คำว่าตัว รัก เดี๋ยวกด ตัวรัก แล้วก็มาเพิ่มตัวมาที่ตัวหนังสืออีกทีหนึ่งครับ นะ เอ้ยเดี๋ยวกดลืมกด ที่ เอ้ย เราก็มาหยิบมาวางไว้ที่ตำแหน่งครับมันจะได้ ครับ ได้วางดูตำแหน่งที่วางแบบดูให้มัน น่ารักขึ้นครับผม ก็เพิ่ม เป็นเพิ่มมา ข้อความนะครับตกไปที่ข้อความไปที่ มันจะมีรูป มันจะมีแป้นข้อความแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมมันจะมีรูปกลมๆเนี่ยครับ กลมๆที่ว่าอยู่ข้างล่าง 1 2 3เนี่ยครับแป้นพิมพ์ แล้วกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีสติ๊กเกอร์เล็กๆอยู่ครับเลื่อนมาปุ๊บนี่คือสติ๊กเกอร์ขึ้นเล็กๆครับผมสติ๊กเกอร์นี่เอาไว้ใช้ ใส่ดอกกุหลาบเนี่ยครับปุ๊บแล้วก็ อันนี้ก็กดเรียบร้อยอันนึงก็เลื่อนมา ใช่ ครับ ก็ กด พิมพ์สติ๊กเกอร์นี้ ติ๊ก นะครับเดี๋ยวผมทำให้ประมาณนี้นะครับแต่เพื่อนก็อาจจะทำเพิ่มขึ้นมาให้น่ารักขึ้นกว่าเดิมครับผมก็มันก็จะดูไม่ ดูน่ารักขึ้นครับผมดู น่ารักขึ้นจังหวะผมเปลี่ยนสี เอ้ยรักนะมันต้องมาอยู่ตรงนี้นะ ใส่สีไว้ก่อน ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมขอ ก็ผมก็จะโพสต์ แล้วก็ถัดก็จบแล้วแล้วก็ ถัดไปแล้วใส่สติกเกอร์ที่เขาให้มาก็มีนะครับแต่ว่ามันจะเป็นรูปใหญ่ครับเป็นรูปใหญ่เราใส่ไว้ตัวนึงแล้วกันเดี๋ยวคัดเลือกให้สวยรูปมันจะใหญ่อันเนี้ย เอาเป็น รูป อันนี้แล้วกัน ครับ เป็นรูปใหญ่สติกเกอร์ที่เขาให้มาเป็นรูปใหญ่แล้วเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ในสติกเกอร์ที่ว่าอยู่ใน แป้นพิมพ์ครับมันจะมีสติกเกอร์อยู่เล็กๆมันจะเล็กๆพอดีครับผม แล้วก็โอเคเสร็จประมาณนี้แล้วแล้วก็ใส่เพลง
เอาอะไรมึงเอาข้าวไปให้หมาเห็นบ้ามึงอะ
มันร้อนอยู่ไอ้บอลร้อนมันร้อนอยู่ เพิ่มเพลง
อะไรคือร้อน
มันข้าวมันร้อน ข้าวมันร้อนอยู่มันกินไม่ได้
ด้วยร่างกายด้วยแรงกำลัง ด้วยพลัง
โอเคนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมลองเล่นนะลองแต่งหน้าเรียว กันดูนะครับผมอันนี้ผมก็ลงนะถัดผมก็ลง บันทึกนะครับ โอเคครับผมก็จบคลิปประมาณนี้นะครับผม แล้ว ปิด